ยังมีอีกเยอะ
อ๋อเหรอ
นี่เห็นเครื่องอย่างนี้นี่เขายังมีอีกเยอะนะคุณ
ต่อจากเรานะคะยังมีพี่ๆมหาหิง
ฮะ
แล้วก็คุณพี่ทีเสดิร์ด
อันนั้นอลังการเลย
อันนั้นคือโชว์แบบหนึ่งในสามของประเทศเลย
ครับผม อย่ารีบไปไหนเด็ดขาดเลยแล้วคุณจะพลาดสิ่งดีๆเลย
อย่ารีบไปไหนเด็ดขาด แต่เพลงต่อไป
ฮะ
ขออนุญาตถอดเสื้อออกได้ไหมคะ
เอาทำไมอ่ะ
มันห้อนอ่ะ
มันโอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เปลี่ยนใจไม่ถอดแล้วค่ะ
เดี๋ยว
ฮะ
แล้วจะพูดทำไมเนี่ย
ขออนุญาตนะคะพี่ค่ะ
อะไรอ่ะ เนี่ย ไอ้ถอดเสื้อไม่เท่าไหร่ มึงขนลุกทำไมเนี่ย
หนาวอะหนาว ขออนุญาตค่ะ
แม่ ถอดเสื้อให้คนเป็นง่อยเหมือนกันนะ
ขออนุญาตถอดเสื้อ
มึงจะตัดให้ตัวมันเล็กทำไมวะเนี่ย
ขออนุญาตถอดกางเกงด้วย
เดี๋ยว พอแล้ว
ถอดเสื้อพอ คุณแม่คะ พอหรือยังคะแม่
ฮะ
คุณแม่คะ
เอาอีกไหมฮะ
เพลงต่อไปนี้
อะไร โอ้โห
เป็นเพลงที่ หนู featuring กับ อาจารย์เป็นหนึ่ง
เดี๋ยวไม่ใช่
เอาเหรอ
พี่ก๊อฟ
อ๋อก๊อฟ
ก๊อฟ Fucking Hero เออ
เออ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 พี่ก๊อฟ Fucking Hero
โอ้เขาอาจจะคล้ายๆกัน
ด้านนอกคะ
ฮะ
คอแห้งหรือยังคะ
เฮ้ยโอ้โหนี่ผมชอบตรงนี้มากเลย
ไหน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 
นี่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 ตรงนี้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 โอ้โห
ใครเข้ามาเล่นเครื่องบินอะไร
ลิ้น ใครเอาตัวอะไรไปใส่ไว้
ขออนุญาตนะคะ
นี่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 ตรงนี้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 
ตรงไหนคะ
ตรงหุบเขาเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
โอ้
ทางนู้น
ตรงไหนคะ
นี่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 โอ้โห
ด้านนอกค่ะ
นี่เลย
ใครคอแห้งขอเสียงหน่อยสิคะ
โอ้โห
หุย
เฮ้ยนี่เขาคอแห้งกันหมดเลยเนี่ย
เพลงก็ดัง
ทำไมอ่ะ
ทำไมงานไม่มีเลยวะ
เดี๋ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับดังไม่ดัง
ฮะ อ๋อ
เออ
คุณแม่
อะไรอีกอ่ะ
คุณพี่
แม่
ตรงนี้เคยดูคอแห้งไหมคะ
มึงนี่แม่เยอะเหลือเกิน
<laughs> ขำๆอย่างเงี้ยแน่นอนเลย
รู้จัก
ไม่เคยดู
เออ ต้องผ่านหูมั่งแหละ
เพลงนี้นะคะที่รักขาเป็นเพลงที่ จ๊ะเนี่ย
เออ
featuring กับพี่ Fucking Hero
มึงจะเดินไปไหนนักหนาเนี่ยอยู่ตรงนี้
เห็นว่าเวทีมันใหญ่
โอ้โหจะเดินให้ทั่วหรือไง
ฝากด้วยนะคะที่รักขา